เจนไปเด่นบูนไปน้องแกงคั่วกลิ้งกี้กลงหมูไปน้องเออเดี๋ยวไปกินกันเลยไปน้อง วัดดีพ่อแม่พี่น้องพี่ทุกคนมาพบกับจองบ่าวทิศเหมือนเดิมพี่น้อง มาวันนี้เอาเมนูลาวพี่น้อง เลยวัตถุดิบมาทิศเกลือได้ลาวพี่น้องกี้โครงหมูจำๆเลยพี่น้องกับเนื้อน้อยๆพี่น้องเนื้อตามจัน อ่ะคั่วพริกลาวพี่น้อง หอยนัดลาวพี่น้อง อ่าเดี๋ยวเรามาไล่เครื่องกันเลยพี่น้องเออ เดี๋ยวเรามาไล่เครื่องกันเลยเดี๋ยวใส่น้ำให้น้อยๆก่อนไล่เครื่องเลย อ่ะ ไล่เครื่องไปเลยพี่น้อง หอยนัดลาวแล้วพี่น้องเมนูนี้ ได้เลยหกลาวแล้วพี่น้อง อืม ไล่เครื่องไล่เกลือให้เรียบร้อยก่อนพี่น้องเอ้ยมันไล่ก่อน วันละเมนูวันละเมนูพี่น้องให้พี่น้องรับชมกินข้าวได้นอนรับมีความสุขพี่น้องเลยคลิปบาทิตแล้วอ่า เอาไปทำได้เลยพี่น้อง แต่ไม่มีทุกแต่ตัวเลยแต่ไก่ใจ เหลืองนั้นถ้าไอ้เป็ดก็ได้หมาพี่น้องแต่ว่าไอ้ไม่เป็ดก็ได้น้อยพี่น้องเออ อ่ะ ไม่มีไม่มีทุกแต่ตัว อ่า หัวดิ อืมเดี๋ยวก็ใส่วัตถุดิบไปเลยพี่น้อง ปัดหมูก่อน อ่าวนมาเลยพี่น้องปัดเปลือง เนื้อตามจันกันพี่น้องเออ ร้อยนัดเลยพี่น้องเออนะ เนี่ยปัดไอ้ก้าวกันแบบนี้พี่น้องปัดก่อนเราได้น้ำทีหลัง เอาพี่น้องรอกเดียวปัดก่อน เอาพี่น้องกันตอนต่อไปเรามาใส่น้ำกันเลยพี่น้องปัดเองมันเนี่ย ใส่น้ำมาเลยพี่น้อง ใส่น้ำให้จมหมูไปเลยพี่น้องเออเดี๋ยวก็เคี่ยวเองเป๊กๆให้เป็นกัวกลิ้งเลยพี่น้องเออ ว่าพอว่างมุ้ยเปื่อยมันกระจายเวลาพี่น้องเออ อ่ะเดี๋ยวก็เรามาใส่นี่เลยพี่น้อง ใส่ไก่ที่เราเตรียมมาพี่น้อง แกงคั่วไม่มีได้หมาพี่น้องเออ อ่า เตียนโรแล้วพี่น้องตุ้นนะจนว่าเปื่อยพี่น้องให้เป็นแกงคั่วกลิ้งเลยพี่น้อง รอจ้ะ พี่น้องเอาจังว่าเราว่างแกงอีตุกเรามาตอดปลาทะลิดเด็ดเดียวก่อนพี่น้อง อ่าจูดพี่น้องเออ โดดก่อนเลยพี่น้อง ตอดปลาทะลิดเด็ดเดียวก่อนพี่น้องเออ อ่ะ เต็มตากันน้อง เต็มตากันน้อง เที่ยวแต่มันจุดไรนี่พี่น้อง <laughs> อย่างว่าเรากันรายการพี่น้องเราเราก็มา ปลาดาลิดไปก่อนพี่น้องตอดปลาดาลิดไปแกลมเดียวแกลมแกงคั่วพี่น้อง เนี่ยเปิดไฟหมดมันนี่พี่น้อง เดี๋ยวรอให้ปลาทุกเอาพี่น้อง เอาพี่น้องเอาเนี่ย เตียนทุกได้ทีมาเรามา ใส่เครื่องปรุงกันเลยพี่น้องน้ำตาลแป้งว่านเกลือรสดี อ่ะวันนั้นเลยพี่น้องเออ อืม อืม น้ำตาลนักกิดพี่น้องเออ อ่าแต่พ้นแล้วพอ เกลือได้เกลือกิด แต่จริงเดียวพอเกลือบาทิไม่จอบเค็มไปเนาะแต่เค็มได้เดียวพอนี่เกลือ นะได้ไปเนาะ เตียน ได้เหล็กร้อยพอดีไปเนาะคั่วกลิ้งเนี้ยคั่วกลิ้งไปเนาะเป็นนัดเลยไปเนาะเมนูนี้ลองทำกันเลยแต่ต้องเอาม้วยเปื่อยนี่เปื่อยดูรุดเลยไปเนาะ แล้วก็เรามาใส่นี่เลยไปเนาะ ใส่ใบกรูดกันเลย เตียนโรรักเดียวใบกรูดเจียวนี่ไปน้อง คั่วหมูปะเนียนอืม อ่า อ่า ได้ โอ้หมอไปน้อง ตั้งเดียวลาไปน้องรอกเดียวเดี๋ยวก็เจ็ดไปกินกันได้เลยเดี๋ยว เจนไปเด่นบูนไปน้องแกงคั่วกลิ้งกี้กลงหมูไปน้องเออเดี๋ยวไปกินกันเลยไปน้องเอาไปน้อง มาจิ้มกันเลยทุกกันแล้วไปน้องเออมากินกับบ่าวทิศมาไปน้องคั่วกลิ้งกี้กลงหมูไปน้องใส่เนื้อน้อยๆมาต่อไปน้อง ฮ่ายจากลองลงมานี่ นี่ตอดปลาตอดปลาทะลิดเด็ดเดียวกันไปน้อง ได้ได้งกไปน้อง มากินข้าวบ่าวทิศไปน้องมา อืม ปักงออยู่ยังไงมีถูกเจ้ามีไหม อ่าตัวนั้นนี่น้องเกลือกันก็ได้ แกงร้อยขายไปเนาะ เลือกจิ้มครับผม หวาน
วันนะ
อืม ก็ เอาไปน้องลองไปตำกินเลยไปน้องคั่วกลิ้งกี้กงหมูไปน้องร้อยนัดไปน้อง ขอบคุณขอบคุณไปน้อง เอฟ ซี อย่างแม่งขอไปน้องที่ให้เกียรติรับชมคลิปบ่าวทิศตลอดมาไปน้องฝากกดไลค์กดแชร์บ่าวทิศกันน้ำกันนะเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปไปน้อง และคลิปหน้าบ่าวทิศอ้าเมนูได้มากว่าปีว่าน้องเหล่าไปน้องรอบชมนะคลิปนี้บ่าวทิศก็ตัวลาไปก่อนก็เจอกันไม่คลิปหน้าสวัสดีครับพี่น้องจัดเจนไปเด่นบุญพี่น้อง